การดูดวงรายเดือนตามราศีแบบนี้ เป็นการเช็คดวงชะตาในแบบภาพรวมของคนกลุ่มใหญ่ทั้ง สิบสอง ราศีนะครับ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วย แต่ถ้าต้องการอยากจะเช็คดวงที่เป็นดวงเฉพาะของเราเลยเนี่ย แบบละเอียดจริงๆ ก็สามารถติดต่อจองคิวดูดวงส่วนตัวกับพวกเราได้ใน inbox เพจหมอดูอินดี้นะครับ ดวงชะตาของคุณนะครับ ค่อนข้างที่จะมีเรื่องไม่ได้ดั่งใจ เพราะว่าไพ่ใบแรกเนี่ยเป็นไพ่ผู้หญิงอกหักนะครับ มีความผิดหวัง อาจจะเป็นช่วงที่กำลังเผชิญปัญหาอยู่นะครับ สิ่งที่คาดหวังไว้ทุ่มเทไปเท่าไหร่ แต่ผลลัพธ์มันกลับไม่ได้เป็นไปตามที่เราต้องการ ให้ใจใครไปก็ค่อนข้างที่จะผิดหวัง ในเรื่องของการเงินนะครับ ค่อนข้างดีครับ เพราะว่าได้ไพ่หญิงสาวกำลังเชิดหุ่นอยู่ ในเรื่องของการเงินถ้าคุณเมเนจจัดการดีๆนะครับ มีโอกาสที่จะปังมากๆ มีโอกาสร่ำรวยได้เลย จะมีคนหยิบยื่นบางสิ่งบางอย่างให้ อาจจะไม่ได้เป็นเงินโดยตรงก็ได้ครับ แต่อาจจะเป็นการให้โอกาสการเปิดช่องทางทำให้มีเงินเข้ามา หรืออาจจะเป็นการมอบสิ่งที่มีมูลค่าให้ ถ้าเราถามว่าการเงินจะดีขึ้นไหม ดีขึ้นครับ แต่จะดีมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับการจัดการของเราด้วยครับเพื่อนฝูงคนใกล้ตัวอาจจะกำลังมีเรื่องที่จะต้องคิดต้องตัดสินใจอยู่ อาจมีความอยากที่จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเรื่องของที่อยู่หรือเปลี่ยนงาน หรืออาจจะกำลังวางแผนซื้อบ้านก็เป็นได้นะครับ ส่วนพ่อแม่หรือคนในครอบครัว เขาก็มีความรักความห่วงใยคุณ มีความเป็นไปได้ว่าพวกเขากำลังคิดถึงคุณอยู่ก็เป็นได้ ถ้าอยู่ไกลกันนะครับ ก็อยากให้หาเวลาไปเยี่ยมกัน หรือให้โทรศัพท์พูดคุยติดต่อกันบ้างนะครับ สำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ อาจจะเป็นโปรเจกต์ อาจจะเป็นงานที่คุณเคยคิดเคยฝันว่าอยากจะทำมานานแล้ว สามารถทำได้เลยนะครับ มีโอกาสที่จะสำเร็จสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นงานที่ร่วมกันทำหลายๆคน หรือถ้าเป็นการทำกับคนในครอบครัวคนที่บ้านจะดีมากๆเลยทำดีๆ มีโอกาสที่จะพัฒนาไปได้ไกลเลยครับ ในเรื่องของงานสำหรับคนที่ทำงานประจำเป็นพนักงานเป็นมนุษย์เงินเดือน ทุกอย่างนะครับเหมือนดูจะปลดล็อก ทุกอย่างเหมือนมีแนวโน้มที่จะดีขึ้น ให้ทำงานอย่างมุ่งมั่นตั้งใจเต็มที่ครับ พยายามวิเคราะห์งานหาหนทางพัฒนาให้งานมันดีขึ้นในทุกๆวัน สิ่งที่ตั้งใจไว้จะเป็นจริงขึ้นมาได้อย่างแน่นอนครับ แต่พอฟังแบบนี้แล้วไม่ใช่ว่าได้ไพ่ดีแล้วก็เกิดความประมาทนะครับ ได้ไพ่ดีแล้วชีวิตเราต้องดีขึ้นแน่ๆ ดวงเราดีแล้วทำอะไรก็ดีไปหมด กลายเป็นความประมาทเป็นความชะล่าใจนะครับรอคอยแต่โชคชะตาถ้าเราประมาทแบบนี้นะครับทำงานด้วยชุดความคิดแบบนี้เนี่ยก็ฟันธงนะครับว่าหัวใจที่มันปลดล็อกเนี่ยมันจะไม่ปลดล็อกมันจะเป็นเรื่องราวที่ไม่ค่อยดีนะครับเพราะฉะนั้นสร้างเหตุที่มันดีครับแล้วเดี๋ยวผลลัพธ์ที่มันดีเนี่ยมันจะตามมาเองในเรื่องของงานสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวมีกิจการเป็นของตัวเองได้ไพ่คุณยายนั่งอยู่บนเก้าอี้ในมือถือรีโมทอยู่สถานการณ์เรื่องงานค่อนข้างที่จะผ่อนคลายครับดูชิลๆสบายๆไม่เคร่งเครียดมากถึงแม้จะมีปัญหาแต่ว่าเราก็สามารถที่จะบริหารจัดการมันได้ดีเพราะว่าในมือของคุณยายเนี่ยมีรีโมทถืออยู่เป็นสัญลักษณ์ของการควบคุมการจัดการทุกๆอย่างให้อยู่ในมือเราเราสามารถควบคุมดูแลมันได้นะครับสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับเรื่องของการเรียนก็ดูจะผ่อนคลายมากขึ้นถ้าก่อนหน้านี้รู้สึกว่าการเรียนมันหนักงานเยอะเดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะครับมันจะไม่เครียดเหมือนแต่ก่อนค่อยๆ manage จัดสรรเวลาของเราให้ดีครับความรักสำหรับคนที่มีคู่ได้ไพ่จุดเทียนถือว่าโอเคเลยครับเพราะว่าเทียนเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความสุขความหวังเป็นตัวแทนของปัญญาเป็นแสงสว่างนำทางให้กันเทียนแล้วก็เชิงเทียนเป็นสิ่งที่อยู่คู่กันเหมือนตัวคุณแล้วก็คนรักของคุณนะครับเป็นคู่ที่เติมเต็มกันส่งเสริมกันและกันอีกอย่างหนึ่งนะครับไพ่เทียนเนี่ยเป็นเรื่องของธรรมะถ้าอยากจะให้ชีวิตคู่ราบรื่นนะครับอยู่กันยืนนานก็แนะนำว่าให้พากันไปทำบุญครับเข้าวัดปฏิบัติธรรมสวดมนต์ไหว้พระอานิสงส์ผลบุญที่ทำร่วมกันนะครับมันจะส่งเสริมดวงของชีวิตคู่ให้มีความมั่นคงยั่งยืนให้รักกันไปนานๆนะครับดวงเรื่องของความเจริญก้าวหน้าเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอาจจะมีเรื่องของความติดขัดไม่ลื่นไหลนะครับสิ่งที่หวังไว้เนี่ยอาจจะไม่เป็นไปดังที่เราหวังอาจจะต้องรอจังหวะเวลาที่ดวงมีการปรับเปลี่ยนนะครับสิ่งดีๆที่เราคาดหวังไว้มันถึงจะเข้ามาหาเรานะครับสิ่งที่จะต้องระวังนะครับก็คือมีไพ่เด็กนะครับที่นั่งเครียดอยู่ในเงามืดให้ระวังเรื่องของอารมณ์เรื่องของความคิดของตัวเราเองครับอย่าเป็นคนคิดมากครับบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาแต่เราก็ชอบวิตกกังวลล่วงหน้าไปก่อนให้มีสติครับรู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเราเองแล้วก็ต้องระวังเรื่องของอาการซึมเศร้าคิดมากอาจจะส่งผลกับสุขภาพร่างกายของเรานะครับอาจจะพาให้เกิดโรคหัวใจเรื่องของความดันแล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะครับโดยเฉพาะอุบัติเหตุทางน้ำเพราะว่าได้ไพ่ขับเรือด้วยนะครับโดยรวมดวงชะตาชีวิตถือว่าดีนะครับได้ไพ่ดีหลายๆใบเลยการเงินคล่องตัวดีความรักก็ราบรื่นเรื่องงานก็ดูชิลๆไม่ค่อยเครียดอะไรเท่าไหร่นักแถมมีเรื่องของโชคลาภอีกขอให้ตั้งใจทำงานแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีสติครับแล้วชีวิตของคุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จร่ำรวยมีความสุขได้อย่างแน่นอนครับหมอดูอินดี้การันตีครับ